ถ้าคุณรู้สึกเครียด อึดอัด ไม่มีความสุข อยากบอกลา จัดการกับความเครียดที่คุณเจออยู่ ถ้าคุณอยากรู้ว่าจะมีวิธีจัดการกับมันยังไง ไปดูกันเลยครับ ความเครียดเป็นกลไกตามธรรมชาติของมนุษย์ที่ตอบสนองต่อสถานการณ์ที่มันยาก มันท้าทายหรือว่าอันตราย เพื่อกระตุ้นคุณให้เตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่มันกำลังจะเข้ามา ความเครียดคือสภาวะที่ไม่สบายใจหรือเกิดความกังวลขึ้น เมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่ตรงกับความรู้สึกหรือความคาดหวัง โลกนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วครับ รูปแบบของความสัมพันธ์ในสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป คนขาดการพูดคุยหรือมีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน ต่างคนก็ต่างอยู่ ลักษณะของงานที่อาจจะแข่งขันหรือว่ากดดันมากขึ้น อิทธิพลของโลกออนไลน์ที่ทำให้เกิดการเปรียบเทียบ การนำเสนอข่าวลบๆ ข่าวร้าย ดราม่าต่างๆ การขาดการสอนและให้ความรู้ในเรื่องของทักษะการคิด การแก้ปัญหา ไม่มีทักษะในการสร้างความสุขให้กับตัวเอง ยุ่งจนไม่มีเวลาให้ตัวเอง อดทนทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ ไม่ได้ทำในสิ่งที่รัก ทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุข สิ่งเหล่านี้ก็คือสาเหตุของความเครียดนั่นเองครับ และมันยิ่งทำให้คนในสังคมของเรามีความเครียดกันมากขึ้นด้วยครับ มาดูกันครับว่าจะมีวิธีรับมือและจัดการกับความเครียดของคุณยังไงได้บ้าง 1. มีเวลาให้ได้อยู่กับตัวเอง จะเป็นตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนก็ได้ครับ คุณจะนั่งสมาธิทำใจให้สงบ ตอนเช้าก่อนออกจากบ้าน ตั้งเจตนารมณ์บอกกับตัวเองว่าวันนี้ฉันมีความสุข ยิ่งพูดยิ่งออกเสียงให้ตัวเองได้ยินได้ยิ่งดีครับ มันจะคอยเตือนคุณเป็นหลักยึดไม่ให้คุณเผลอ เวลาไปเจอเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดคิด ไม่ทำให้คุณหงุดหงิดหรือว่าเครียดกังวลใจครับ และก่อนนอนก็ให้คุณทบทวนตัวเอง ว่าในวันนี้คุณได้เจออะไรที่ดีๆบ้าง มีอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณ จงขอบคุณสิ่งดีๆเหล่านั้น การขอบคุณทำให้คุณนึกถึงแต่เรื่องที่ดีๆครับ คุณจะขอบคุณอะไรก็ได้ครับ คน สัตว์ สิ่งของ คนที่คอยช่วยเหลือคุณ คนที่ทำให้คุณมีความสุข มันทำให้คุณสามารถลดความเครียดที่เกิดขึ้นได้ครับ 2. วางแผนสิ่งที่จะทำในแต่ละวัน จัดตารางประเมินล่วงหน้าในสิ่งที่จะทำ เวลาที่คุณจะต้องใช้ ต้องเตรียมของ เตรียมตัวอะไรบ้าง คุณจะทำตอนก่อนนอนหรือตอนเช้าก็ได้ครับ แต่แนะนำว่าให้คุณทำตอนก่อนนอนจะดีกว่าครับ เพราะตอนเช้าคุณจะได้ตื่นขึ้นมาและพร้อมลุย รู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้างเลยครับ มันคือการซ้อมเหตุการณ์ที่คุณจะต้องเจอในหัวของคุณ มันจะทำให้คุณผ่อนคลายและลดความเครียดได้ครับ 3. ไม่ต้องกลัวว่าตัวเองจะดูไม่ดี ไม่ต้องกลัวคำวิจารณ์หรือว่าความคิดเห็นของคนอื่น เป็นเรื่องปกติครับที่คนเรานั้นจะเห็นแตกต่างกันอยู่แล้ว ขอให้คุณตั้งใจทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุดในทุกๆเรื่อง ทบทวนตัวเอง เรียนรู้ หาทางที่จะทำมันให้ดีขึ้นครับ คุณจะได้ไม่มานั่งเสียดาย ไม่มาเครียด ไม่กังวล กับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นครับ 4. ไม่เข้าใกล้ดราม่า เลิกสนใจเรื่องของคนอื่นที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์ ดราม่ามันชอบความสนใจ ยิ่งสนใจมันยิ่งยืนยาว และการที่คุณไปยุ่งกับเรื่องเหล่านั้น มันทำให้คุณเสียเวลา เสียความรู้สึกด้วยครับ ยิ่งเอามานั่งคิด ยิ่งปวดหัว ยิ่งหนักใจครับ 5. ออกกำลังกายรักษาสุขภาพ การออกกำลังกายนั้นจะทำให้คุณได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง คุณอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น สมองและความคิดของคุณก็ผ่อนคลาย ร่างกายก็จะยิ่งแข็งแรงครับ ไอเดียก็แล่น ความคิดก็ดี และมันยังทำให้คุณรู้สึกภาคภูมิใจ รู้สึกดีกับตัวเองด้วยครับ 6. ดูแลอาหารการกิน หลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เหล้า บุหรี่ แอลกอฮอล์ อาหารที่มันไม่ดีต่อสุขภาพทั้งหลาย น้ำตาลสูง ไขมันสูง เค็มจัด เผ็ดจี๊ด เปรี้ยวจี๊ด ถึงแม้มันจะฟินตอนเอามันเข้าไป แต่ถ้ามันมากไปก็ส่งผลเสียกับสุขภาพของคุณในระยะยาวได้ครับ สุขภาพไม่ดีก็ทำให้คุณเครียดได้เหมือนกัน เครียดทั้งร่างกาย ค่าหมอ ค่ายา ค่ารักษาต่างๆ รู้สึกไม่ดีกับตัวเองอีกครับ 7. สนุกกับการใช้ชีวิต สนุกกับการทำงาน สำหรับคนที่ทำงานเป็นรูทีนซ้ำๆเดิมๆ คุณอาจจะบอกว่าทำแบบนี้แล้วมันจะไปสนุกได้ยังไง ลองดูในรายละเอียดของงานคุณครับ ว่ามันมีส่วนไหน part ไหนที่ใส่ความสนุกความสุขเข้าไปได้บ้าง คุณเปิดเพลงตอนทำงานได้ไหม คุณสร้าง challenge การแข่งขันกับตัวเอง หรือแข่งกันเล่นๆกับเพื่อนได้หรือเปล่า หรือถ้ามันไม่ได้จริงๆ ก็ให้คุณนึกถึงเรื่องสนุกที่คุณอยากทำ ให้คุณตั้งใจทำงานของคุณให้เสร็จไวๆ พอเสร็จแล้วคุณก็ไปทำเรื่องสนุกเรื่องที่คุณอยากทำก็ได้ครับ สร้างเวลาให้กับความสุขของตัวเอง ให้ตัวเองได้ยิ้ม ได้หัวเราะ ได้มีความสุขบ้างครับ และนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้คุณรับมือจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้นครับ ความเครียดนั้นมันขึ้นกับมุมมองที่เรามีต่อมัน ถึงแม้จะเป็นเหตุการณ์เดียวกัน แต่แต่ละคนก็อาจจะมีความเครียดที่ต่างกันก็ได้ ทุกวันนี้สิ่งต่างๆ ข้อมูลสารพัดมันถาโถมเข้าหาเราตลอดครับ เราสามารถเลือกที่จะรับมือจัดการกับมันได้ครับ แต่ถ้าจะพยายามไปเปลี่ยนสิ่งต่างๆภายนอกมันก็ยากหน่อยครับ สิ่งที่มันเปลี่ยนง่ายกว่าก็คือตัวเราเอง ใส่ใจกับความสุขของตัวคุณเองครับ ทำแต่สิ่งที่ดี หนีห่างจากความเครียด หนีห่างจากความคิดลบๆทั้งหลาย จริงๆแล้วธรรมชาติก็ให้วิธีง่ายๆที่ให้เราจัดการกับความเครียดมาด้วยครับ นั่นก็คือการหายใจนั่นเอง เมื่อใดที่คุณรู้สึกเครียด รู้สึกไม่ดี ให้คุณลองหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ทำแบบนี้ 3-4 ครั้งครับ คุณจะรู้สึกสงบ ผ่อนคลาย มีสติมากขึ้น พร้อมที่จะรับมือและจัดการกับความเครียดของคุณได้ครับ ขอให้คุณห่างไกลจากความเครียด มีความสุขในทุกๆวันครับ ผมเป็นกำลังใจให้ครับ อะไรคือหนึ่งสิ่งจากวิดีโอนี้ที่คุณจะเอาไปลงมือทำเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ก็ลองคอมเมนต์มานะครับ ผมยินดีและตื่นเต้นที่จะเห็นคอมเมนต์ของคุณอยู่ครับ ขอบคุณที่มาฟังนะครับ ขอบคุณที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ขอบคุณที่แชร์และแบ่งปันสิ่งดีๆเหล่านี้ไปให้กับคนที่คุณรัก และนี่ก็คือ Daily Mindset Motivation ฝากกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามกันไปด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ ผม Toey Chanin ครับ